ผมจะทำเพลงขึ้นมาท่อนหนึ่งแล้วผมก็ส่งไปให้เพื่อนผมคนอื่นทำต่อ
ผมอาจจะไม่ได้ทำแบบเลเก้แบบที่เขาให้มานะครับ ฉีกไปเลยแล้วกันนะ พวกเรา
ผมรู้สึกอยากเล่นอะไรมั่วมั่วซั่วซั่วหน่อย
เขาน่าจะมึนแล้วแหละว่าเพลงมันอะไรวะ จริง งงไปหมด
สวัสดีครับ POPมั้ยครับกลับมาอีกแล้วครับผมกลับมานั่งอยู่ในห้องทำเพลงแบบนี้นะครับก็เตรียมตัวทำเพลงอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับรายการรายการอะไรนะ
งานกลุ่ม
<laughs> รายการงานกลุ่มนะครับผมรายการงานกลุ่มนะครับก็คือการที่ผมและเหล่าบรรดาเพื่อนๆนักแต่งเพลงศิลปินนะครับจะมาทำเพลงต่อกันไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ใช่มาช่วยกันทำเพลงหนึ่งเพลงนะคือผมจะทำเพลงขึ้นมาท่อนหนึ่งแล้วผมก็ส่งไปให้เพื่อนผมคนอื่นทำต่อแล้วก็อีกคนทำต่อทำต่อไปเรื่อยๆซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำต่อออกมาเป็นยังไงแล้วผลสุดท้ายพอเอามารวมกันเนี่ยคนละท่อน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 ประกอบร่างออกมาจะเป็นยังไงนะครับเริ่มคนแรกนะครับเจ้าภาพครับเดี๋ยวผมเริ่มก่อนเลยครับท่อน verse นะครับ verse หนึ่งเดี๋ยวผมเป็นคนทำนะครับผมวันนี้เราคอนเซปต์อะไรนะ
แต่งตามชื่อเพลงก็คือรู้แล้วนะว่าไม่ใช่
รู้แล้วนะว่าไม่ใช่ถ้าเป็นมือหนึ่งแต่งให้คนอื่นทำต่อคิดว่าทำจากเปียโนน่าจะดีสุดถ้าเกิดว่าเรามีกลองมีอะไรเยอะแยะมันอาจจะทำให้คนอื่นทำต่อยากไม่เนียนก็ได้เอ๊ะหรือเราจะทำให้คนอื่นทำต่อยากๆดี
อยากจะแต่งไปทางโทนไหนมูดเศร้าไหมหรือว่า
ก็ถ้าเกิดว่าชื่อเพลงแบบนี้ใช่ไหมมันก็ควรจะเป็นเพลงเศร้าแหละจริงๆอะถ้าเกิดว่าเป็นนิสัยพี่พี่ก็จะอยากจะเขียนเพลงตลกอะแหละแต่ว่าถ้ามันมีคนอื่นเยอะๆอุ้ยแต่ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะเรามีใครบ้างมีวินแปลงซะเสียมีสงกรานต์ว่าสงกรานต์ก็น่าจะไปทางรันทดโวยวาย
I'm having a badday
I am happy ก็น่าจะเพราะแต่วินนี่ไว้ใจมันได้ป่าววะ หา tempo ก่อน มาแล้วเว้ยโอ้ยสบายจังเลยแต่งแค่นี้เอง
แป๊บเดียวเอง
เอาแค่นี้เองนี่แล้วเราก็ต้องส่งคนอื่นแล้วนี่ทำแค่นี้นี่หว่าโอ๊ยตายแล้วชิลเหลือเกินทำกลองให้มันด้วย <laughs> เราผมจะใช้กลองแปดศูนย์แปดครับผมเพราะว่าแปดศูนย์แปดน่าจะมีในคอมของทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มเปียโน
อืม
สักนิดนึงแล้วก็มีกลองเลี้ยงๆไปแล้วก็ลองดูว่าคนอื่นจะทำออกมายังไง โอเคตอนนี้กำลังจะเริ่มเขียนเนื้อแล้วนะครับชื่อเพลงว่ารู้แล้วนะว่าไม่ใช่ไอ้คำว่ารู้แล้วนะว่าไม่ใช่มันก็ควรจะไปอยู่ในฮุกเพราะฉะนั้นเราไม่ควรใช้คำนี้พร่ำเพรื่ออาจจะต้องเก็บไว้ให้คนอื่นใช้หรือถ้าเกิดว่าเราใช้เนี่ยก็ต้องใช้เพื่อส่งให้มันแบบว่าทำไมถึงรู้แล้วนะว่าไม่ใช่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบทหนึ่งผมจะเขียนเป็นสถานการณ์ต่างๆทำให้รู้สึกว่าแบบอันเนี้ย เริ่มสัมผัสได้แล้วว่าไม่ใช่ เช่นแบบว่าไลน์ไปไม่ตอบ ดี เอ็ม ไปก็ไม่คุย ถามอะไรก็บอกว่าเฉยๆก็ดีอะไรอย่างเงี้ย เป็นทรายบางอย่างที่ทำให้เรารู้แล้วนะว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย โอเคครับผม เขียนเนื้อเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวกำลังจะเริ่มอัดร้อง อัดร้องเสร็จแล้วเป็นไงก็เดี๋ยวไปลองฟังกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม เฮ้ย เร็วจังเลยอะทำเพลงท่อนเดียวนี่มันสบายจริงๆเลย
สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา I'm having a bad day
I'm having a badday อ่ะต้องขอไปเธอได้ไหมวะ
ขอเบอร์เธอได้ไหมโอ้เหมือน
อะไรวะ
intro เข้ารายการเลยเว้ย
พวกเราได้รับ
เออ
verse หนึ่งของเพลงนะครับ ตอบจากช่อง
ใช่
Pop ไม แล้วนะครับ ยังไม่ได้ฟังเลยเขาส่งมาเนี่ย
อืม
สี่สิบเก้า วิ เราจะมาฟังไปด้วยกันว่าเขาแต่ง verse หนึ่งมาเป็นไง
ใช่อ่า
มาลองฟังกันเลยดีกว่า ว่าพี่ Pop ไมเขาส่งมาให้อะไรส่งอะไรบ้างฮะ
ส่งอะไรมาให้เราฟัง
พร้อมสามสองหนึ่ง
<laughs> อ่ะ
yeah Minimal production เฮ้ย
Yeah, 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 yeah.
เฮ้ยมีความ
อ่าฮะ
lo-fi pop ว่ะ
เมาอะเมา
จะกดสักกี่ข้อความเธอก็ไม่รีสักครั้งจะเปิดเพลงให้เธอฟังเธอเองก็บอกไม่ฟังชวนดู Netflix ด้วยกันเธอบอกไม่อยากดูหนังไม่ค่อยจะยอมเจอกัน เมื่อเขาไม่เป็นแบบนี้เลย อ๋ออ๋ออ๋อ yeah
อืมพี่ปิงปองยังเสียงดีเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นบุญมากครับขอฟังอีกทีได้ไหม verse แรกก็คือ
เขาร้องว่าอะไรอ่ะ
ลองว่าจะส่งกี่ข้อความไม่เคย read
อ่า Netflix อะไรสักอย่าง
เออจะส่งเพลงให้ฟังก็ไม่ดู Netflix ก็ไม่ยอมดู
เออ
ก็คือไม่เอาเลยสักอย่างใช่เพลงก็ไม่ฟังอะไรก็ไม่ฟัง
เพลงไม่ฟัง โอเคก็คือเขาไม่สนใจเอาง่ายๆทำไมเขาไม่สนใจเพลงมันชื่ออะไรนะเอาอีกแล้ว
เออเขาไม่สนใจแต่ว่า รู้แล้วรู้แล้วนะว่าไม่ใช่
อ๋อโอเคคือที่เราต้องแต่งต่อคือ
เออ
verse สองใช่ไหมไม่ใช่ท่อนฮุกด้วยซ้ำคือข้ามท่อนฮุกไปก่อน
ใช่ ใช่ใช่เราข้ามลงไปก่อน
เดี๋ยวพี่สงกรานต์แต่งท่อนฮุกโอเคนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาคอร์ดเองเมื่อกี้ลองพยายามแต่งเนื้อให้มันต่อจากเขาเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าได้อะไรขึ้นมาบ้าง
อืม ใช่
<laughs> ภายในประมาณหนึ่งชั่วโมงนี้
ใช่ครับ
โอเคครับหลังจากผ่านไปประมาณ ห้าสิบนาที
ครับ
เราก็เราก็ผุดอะไรขึ้นมาได้แล้ว
อื
verse สองของเราเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคนอื่นต้องทำต่อเยอะก็เลยให้คอร์ดมาง่ายๆเรียกว่าทำงานกลุ่มแบบดีครับส่วนผมก็เลยแกะคอร์ดเข้ามามันก็มีอยู่แค่สองคอร์ดนะครับก็คืออะไรนะ
ม เออ โอ้ อืม B flat
B flat
B flat แล้วก็
กับ C minor เออ
C minor ครับอ่า
นี่
คือคือเล่นเหมือนเขาเลยแต่ว่าคนละเสียงกันใช่ไหมอ่า
ใช่ แล้วด้วยความที่เราเอาเสียง electric keyboard เก่าๆมาเราก็เลยเอาเสียงกลองเก่าๆมาเหมือน
อืม
old school hip hop มาใส่
อ่า
นี่นะครับนึกถึงสมัยสมัยก่อนนะครับที่
Yeah yeah
yeah ฮิปฮอป
yeah ที่เราเป็นแรปใต้ใต้
เรายังเรา แล้วก็ส่วนเบสก็เป็นเบสธรรมดาแบบชิวๆเลยนะครับ
นี่เล่นแบบเล่นแบบรักอ่าเขาเรียกเรเก้เลยจะเล่นต่ำเล่นสูง
จากที่มิกกี้พูดว่าเลเก้นะครับมิกกี้ได้ใส่กีตาร์แนวเลเก้มา
ใช่คืออย่างที่บอกเรายังไม่รู้ว่า hook กับ bridge จะเป็นยังไงถูกไหม
เออเลยไม่ได้ยินอะไรเลยได้ยินอยู่แค่ verse
เออเราเลยเราเลยรู้สึกว่าตามหลักว่าเพลงสมัยเนี้ยที่เขาทำกันอ่ะ verse หนึ่งกับ verse สองถ้าคน feat กันจะไม่เหมือนกันด้วย อย่างฮิปฮอปก็จะเปลี่ยน
เออ
beat เช่นแบบอันแรกมาปกติ อันที่สองจะเป็นแรปหนักขึ้น หรือว่า
เออเออ
อันแรกเป็นแรปอันที่สองจะเป็นร้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยใช้ความเป็นเป็นตัวเราอ่ะมันก็คือเรเก้ที่เราไม่ได้ทำนานมาแล้ว
เราก็เปลี่ยน
เออ
ใช่เราก็เลยใส่กีตาร์เลเก้เข้าไป
อ่า ใช่ แต่ไม่มีอะไรมากครับใช้ปิกอัพกลางนะฮะ
โอเคแล้วด้วยความที่เราเห็นว่าเอ่อทางฝั่ง
อ่า อืม
POPมั้ยเขาทำมาสี่บาร์ที่เขาเหมือนร้องแบบโอ้โอ้อะเนี่ย
ก็คือแปดบาททั้ง ใช่ ว่าโอ้ว่าโอ้ว่าโอ้
yeah for real
อ่าแล้วปิงปองก็จะร้องเท่ๆตอนจบ
ผมก็เราก็เลยยังไงกับเนื้อร้อง
ด้วยความอืม ก็ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราเขียนมาครึ่งหนึ่งน่าจะน้อยเกินไปในการที่จะเขาเรียกว่าอธิบาย verse ที่เราแต่งกันขึ้นมา
ใช่ครับเราอยากเล่ายาว
ใช่แล้วก็เลยโหเหมือนโชว์เท่เลยเนาะเราก็เลยคิดจะทำแปดบาร์ให้มันรู้สึกสนุกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ๆมันจะยาวเท่าๆกับที่ฝั่ง POPมั้ยทำมาด้วย
ใช่จริงๆทำมาก็คือข้างหลังที่เขาเล่นเล่นเสียงร้องเฮ้ยเราเปลี่ยนเป็นร้องร้องเร็วแทน
ใช่ครับ เราไม่เล่นนะครับ เพราะเราจริงจังเราเรียว
เร็วจริง <laughs> อะไรวะเนี่ย ก็น่าจะ spoil ให้ฟังก่อนไปฟังก็คือแบบ ฉันรู้ว่าเธอนั้นอาจไม่ชอบพวกผู้ชายอย่างฉัน ก็ยังมีความอาร์
เนี่ยเรามี
แอนด์ บี ผสม
ใช่ใช่
เรเก้สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเนื้อเพลงเนี้ยเรามีคอนเซปต์อะไรที่จะแต่งต่อจากที่พี่เขามาคือเรามีเนื้อเพลงมาน้อยมากเราไม่ได้มีเนื้อเรื่องหลักไม่มีท่อนฮุกปกติเราควรจะรู้ฮุกก่อนใช่ไหม
อืม อืม ใช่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  ใช่ อ่าคอนเซปต์ทั้งหมดอืม
อันนี้เราแต่งมาจากที่เรารู้วันนิดเดียวเราเขียน
ใช่ ก็เลยเขียนเขียนมาก็คือรู้สึกว่าโอเค
ไปเลย
ของฝั่งพี่ปิงปองของป๊อปไมค์อ่ะก็คือให้อะไรไปก็ไม่เอาอ่ะสักอย่าง Netflix ฟังเพลงดูหนังก็ไม่เอาหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่ว่ะอาจจะไม่ใช่อะไรก็ได้
เออ อืม
หรือเธออาจจะไม่ชอบผู้ชายแบบพวกเราก็ได้
เออ เออ
เหมือน verse แรกแบบให้ไปแล้วไม่ชอบแล้วอันนี้มันเหมือนเราอ้อนวอนว่าอ่ะอยากได้อะไรอ่ะต้องไปซื้อกระเป๋าเหรออะไรเงี้ยเธอถึงจะสบายใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจ เพราะฉะนั้นนะครับเรายังไม่ได้อัดเพลงกันด้วยเวลาอันน้อยนี้ที่เราที่จริงไม่เหลือแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะอัดเพลงกันเลย
อืม
โอเคพวกเราทำเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะส่งอันเนี้ยต่อไปให้ฝั่งน้าหนวดเขาทำท่อนฮุกต่อเขาน่าจะมึนแล้วแหละว่าเพลงมันอะไรวะ
อืม อ่าสุดยอด จริง
<laughs> งงไปหมด
อยากให้ทุกคนติดตามนะครับ เพราะว่า
ใช่ครับดูถึงจบคลิปนะครับ
เออดูให้จบคลิปเว้ยนี่ขนาดเราทำ
อะไรวะ เออ
verse สองเราก็รู้เหมือนกันว่าจะ
คืออย่างน้อยทุกคนจะเปลี่ยนแนวไปหมดเลยหรือเปล่า
ใช่จะขนาดไหน
งั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันดีกว่าบ๊ายบายเจอกันทุกคนต่อไปบ๊ายบายสะบัดปุ๊บฟับ
นะครับ ใช่เลย
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับน้าหนวดนะฮะ ผมได้รับเพลงต่อมาจากชีวะ I'm having a badday นะครับ เขาบอกว่าเป็นท่อนก่อนท่อนฮุกนะครับ ผมได้รับหน้าที่ทำท่อนฮุกนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังจะฟัง ท่อนของชีวะที่ส่งมาก่อนนะครับ
ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่ และฉันรู้ ว่าเธอนั้นอาจไม่ชอบพวกผู้ชายอย่างฉัน ให้ฉันต้องทำอย่างไรให้เธอชอบใจ จะพาเธอไปซื้อกระเป๋าดีไหม Yeah, yeah, yeah.
ทำไมมันมาเป็นเลกเก้วะ ผมขอคิด ฮุก เอ๊ะเราจะวางยาเขาดีไหม เมื่อโจทย์มาบอกว่ารู้แล้วนะว่าไม่ใช่ ทาง I'm having a badday เขาก็รู้รู้เธออาจจะไม่ชอบผู้ชายอย่างฉัน แต่ว่าตอนนี้ต้องไปหาปากกาก่อนนะ คนไม่ใช่นะรู้แล้วนะว่าไม่ใช่ คือรู้แล้วนะว่าไม่ใช่เนี่ย รู้แล้วว่าเธอไม่ใช่หรือรู้ว่าฉันไม่ใช่วะ ไม่รู้ว่าผมจะแต่งในท่อนของผมนะฮะ ไม่รู้ผมไปวางยาใครหรือเปล่านะฮะ แต่ก็ สไตล์ใครสไตล์มา อ่ะอ่ะประมาณนี้ ผมอาจจะไม่ได้ทำแบบเลกเก้แบบที่เขาให้มานะครับ ฉีกไปเลยแล้วกันนะ พวกเรา อีกาเหมาะขนาด ต่อไปกีตาร์ไฟฟ้าครับ เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมขอส่งต่อท่อนต่อไปให้กับ วิน แปลงซะเสียนะครับ
สวัสดีครับ ผมวินนะครับ อยู่วงเฮิร์ทแล้วก็เป็นเจ้าของเพจแปลงอาเสียนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับภารกิจมาให้ร่วมกันแต่งเพลงกับพี่ๆที่เหลือนะครับ เดี๋ยวขั้นแรกมาฟังก่อนว่าที่น้าหนวดทำเนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค มาฟังกันเลยนะครับ
แต่คนที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อยู่ดี จะทำยังไงเมื่อในหัวใจของเธอ ไม่มีต่อยฉันไปเอาแสงดาวหรือเอาพระจันทร์ตอนนี้ให้เธอก็คงไม่พออยู่ดี ก็ฉันคนนี้มันไม่ใช่
อืม โอเค ครับผมก็จากที่ได้รับจากพี่น้าหนวดมานะครับ เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่า อาร์ แอนด์ บี หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจก็ในท่อน bridge ผมก็เลยอยากจะทำให้มันตามใจตัวเอง <laughs> ก็คือเอาสนุกเข้าว่าก็คือใช้คอร์ดอะไรที่รู้สึกว่ามันน่าจะเพลินดีนะครับ เป็นยังไงก็ลองไปดูกัน เราต้องทำท่อน bridge ท่อน bridge คือสะพานสำหรับใครที่ไม่ <coughs> รู้ ไม่ <coughs> มีความรู้เรื่องอ่าโครงสร้างเพลงนะครับ เพลงมันก็จะมีท่อน <coughs> intro ท่อน verse ท่อน pre hook ท่อน hook แล้วก็อาจจะมีท่อน bridge ท่อน bridge นี่ก็เป็นหลัง hook ที่สองอะไรอย่างนี้ท่อนแบบพิเศษที่อาจจะมารอบเดียวอะไรอย่างนี้ ในเมื่อมันเป็น bridge แล้วก็ ใช้กลองคนละ sound ซะเลย
เธอก็คงไม่พออยู่ดี ก็ฉันคนนี้มันไม่ใช่
คอร์ดที่จะใช้ ตอนนี้ผมรู้สึกอยากเล่นอะไรมั่วๆซั่วๆหน่อย โอเคฮะ เดี๋ยวอัดเบสต่อแล้วกัน ลายเบสผมก็ว่าจะลองคิดไหลๆไปเลยก็ให้มันสวยๆเพราะๆไป โอเค เดี๋ยวจะลองคีย์บอร์ด Electric Piano ประมาณนี้จบคีย์บอร์ด เราจะมาอัดลายร้องหลักก่อนนะครับผม เช็คอ่ะ
ไม่มีความหมาย มันคงไม่มีวิธี ให้เรากลับมารักดังเดิมอีกครั้งคงไม่ทัน
ขั้นต่อไปก็มาประสานเสียงเพิ่มซะหน่อย ครับผมก็ที่เหลือก็เดี๋ยวผม mix ที่อัดไปให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวส่งต่อท่อนนี้ให้กับคนที่เหลือนะครับ ว่าดูว่าพอรวมแล้วมันจะ
เละตุ้มเป๊ะ
หรือมันจะสุดยอดนะครับ ลองไปดูนะครับ
โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็รวบรวมเพลงทั้งหมดนะครับ เอามาประกอบร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งของผมทั้งของชีวะ ทั้งของสงกรานต์ทั้งของวินแปลงซะเสีย ก็พูดเลยว่า อะไรกันครับเนี่ย รวมร่างออกมาเป็นอะไรกันครับเนี่ยปวดหัวคนประกอบร่างนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำออกมาก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปลองฟังกันแล้วกันว่างานกลุ่มเรารวมกันออกมาแล้วมันออกมาเป็นยังไงนะครับ ไปฟังกัน เย้
Yeah, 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 yeah. อ่าฮะ
จะกดสักกี่ข้อความเธอก็ไม่รีสักครั้งจะเปิดเพลงให้เธอฟังเธอเองก็บอกไม่ฟังชวนดู Netflix ด้วยกันเธอบอกไม่อยากดูหนังไม่ค่อยจะยอมเจอกัน เมื่อก็ไม่เป็นแบบนี้เลย อ๋ออ๋ออ๋อ yeah
ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่ และฉันรู้ ว่าเธอนั้นอาจไม่ชอบพวกผู้ชายอย่างฉัน ให้ฉันต้องทำอย่างไรให้เธอชอบใจ จะพาเธอไปซื้อกระเป๋า ได้ไหม Yeah yeah yeah
แต่คนที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อยู่ดีจะทำยังไงเมื่อในหัวใจของเธอไม่มีต่อยฉันไปเอาแสงดาวหรือเอาพระจันทร์ตอนนี้ให้เธอก็คงไม่พออยู่ดีก็ฉันคนนี้มันไม่ใช่
ไม่มีความหมาย มันคงไม่มีวิธี ให้เรากลับมารักดังเดิมอีกครั้งคงไม่ทัน โอ้โห
Yeah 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 อ่าฮะ ฉันรู้ ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่
ที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
และฉันรู้ ว่าเธอนั้นอาจไม่ชอบพวกผู้ชายอย่างฉัน
กี่ข้อความเธอก็ไม่รีสักครั้ง
ให้ฉันต้องทำอย่างไรให้เธอชอบใจ จะพาเธอไปซื้อกระเป๋าได้ไหม Yeah yeah yeah
แต่คนที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
ฉันรู้
อยู่
ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่
ดี จะทำยังไงเมื่อในหัวใจของเธอ
กี่ข้อความเธอก็ไม่รีสักครั้งจะเปิดเพลงให้เธอฟังเธอเองก็บอกไม่ฟัง
ไม่มี ต่อยฉันไปเอาแสงดาวหรือเอาพระจันทร์ตอนนี้ให้เธอก็คงไม่พออยู่ดีก็ฉันคนนี้มันไม่ใช่
ไม่มีความหมาย มันคงไม่มีวิธี ให้เรากลับมารักดังเดิมอีกครั้งคงไม่ทัน โอ้โห
Pop มั้ย Popมั้ย